ตีเอาโอเคโอ้เหยียบแม่
โอ้ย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 
ตีตีตี
เอาตีนเหยียบไหมห่วย
ตี
บ้าเอ้ย
เอาตีนเหยียบ เอาเนี่ยโอ้ยบอกให้ตีนเหยียบก็ไม่เหยียบเว้ย วิถีคนจร วิถีแห่งชีวิต วิถีแห่งความสุข
เบิ่ง
มื้อนี้เดี๋ยวสิพาไปหาของกินแบบอ่าเป็นของกินอ่าหากันยังไงหากันอยู่แถวนี้ละนะครับของที่หาง่ายแล้วก็อ่าประหยัดค่าใช้จ่ายในมื้อนี้นะครับผมโอเคเดี๋ยวไปตามไป นะครับไปเลย ครับ พามาหาเยี่ยมเพื่อนเก่าเพื่อนเก่าเขามาจากอเมริกานะครับ โอ้แมนมาจากบราซิล อ่าเห็นยังครับท่าน
โอ้งมกี่ครับ
นี่คือยังครับอธิบายฟังเนี่ย
เป็น บักหอยหน่อยครับบักหอยหน่อยนี่ครับ
ฮะ
เป็นยังซี่ล่ะครับ
อ๋อ มันเป็นบักหอยเตี่ย
แม่นครับอยู่น้ำ
เขาเอิ้น เขาเอิ้นว่าหอยกี้
หอยกี่ครับกี่หอยกาบ
หรือหอยหรือ หอยกาบเตี่ยใส่เบิ่งตัวอย่างเนี่ย โอ้ อันนี้ อันหมูเขาบอกว่าเป็นหอยกี้นะครับหรือหอยกาบนะครับเออซึ่งจะเอามาประกอบเป็นอาหารแม่นบ่
แม่นครับ แม่นครับ
มื้อนี้เฮ็ดหยังกินบ่เนี่ยมันเฮ็ดหยังกินไง
มื้อนี้ ว่าสิ ผัดสีหนึ่งจิ้มน้ำจิ้มอิหยังกะเฮ็ดไปครับแต่มื้อนี้เฮาสิมาผัดครับผม
เออ ผัดเผ็ดบ่
แม่นครับเดี๋ยวงมอีกจักหน่อยก่อน
เอาแบบเผ็ดเผ็ด เออก็คืออันเนี้ยมันเป็นหอยน้ำจืดชนิดหนึ่งมันเป็นหอยน้ำจืดชนิดหนึ่งเนี่ย
นี่ครับได้อีกแล้วครับ
เขาก็จะมันก็จะอยู่ตามอ่าตาฝั่งแบบเนี้ยเออขอบฝั่งน้ำอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย นะฮะแล้วก็ เขาก็จะไปจับมาใช่ไหมจับมาแล้วอ่ะอ่าก็จะเอาไปประกอบอาหารกินได้นะครับอ่าหอยไอ้นี่กินได้บ่เบียนะฮะอ่าเขาเรียกอะไรไม่เมาไม่เบื่อนะฮะกินได้นะครับ
บ่ต้องเอาตาออกคือจะมาหอยจูบ
เออพอตอนตาหอยก็ตั้งหอยเชอรี่นะครับ อ้าว
หลายครับหลายพุ่นอ่ะโอ้งม
เออได้ประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวมื้อนี้ก็จะเฮ็ดเมนูนี่กินนะครับโอเคไป
พอได้ผัดครับ
เอา
มันก็แหงนลงสิ เดี๋ยวเราต้องเอาจั่งซี้อีหลี
ตั้งไหม ตั้งอีกหินไหมให้มันสมดุลกัน
อวยหางมาทางมึงไหม เออนั่นละ
เออ
เออ เควะ
แม่นโอ้แต่ลมว่ะ
เอาเปิดรายการดู
เฮ้ยให้เปิด
เอาเปิดรายการ
เดี๋ยวใช่
เอามึงตัวเปิดรายการอยากให้มึงเปิดรายการมึงเป็นเซฟนะมือนี้
อืม เอาขาดบางร่มไปก่อนก็ได้งามเสียดข่อยนี่
ฮะเอาถ้าได้ดังไฟตั้งกระทะเราทีนี่
เอาตังค์มาเมืองเสือ
เตเอา
บังไว้จังซี่ไอ้ตัวเฮ็ดเสร็จแล้วค่อยอั่นเท
ไปเปิดฟังเด้อ
ฮะ
วันนี้มันมากินผัดไทย
หมดละ ตอนนี้สัญญาณควันไฟขึ้นแล้วนะครับ คุณคิดว่าใครจะเป็นแขกรับเชิญคนแรกครับ
เจ้าของ
<laughs> เออ รายการเอาชีวิตรอดกลางทุ่งนา
ไม่ใช่สุกของมันขึ้นแล้ว เอาใจหมองนั่นนะ ขึ้นเราไปสุกของมันมา
เดี๋ยวเอาเฟี้ยงมาอีกวะ กินแล้วกินแล้ว
ตั้งกระทะเลย
โอ้ อยู่วงเลย เฮ้ยเป็นเชฟไหม เป็นเชฟวะ
ทำไงต่อครับเซฟ
ว่าเขา เครื่องปรุงวัตถุดิบ
นี่ยังไง หลายอย่างติเอาเรียบไปเอาใส่น้ำมันก่อนโอเคไปเจ้าจัดไป
มีความไม่ไม่ใช่เนี่ยนะ
เออ
ไม่ได้
ส่วนเฮาก็สิป้องกันไฟนะครับผมนะ
ใช้เครื่องนี้ด้วย
โอ้ไฟลุกร้อนแรงมากเลยครับ
เป็นหนังของมุ้ย
อ้าว
ฮะ วันนี้ทำอะไรครับ ใส่น้ำมันก่อน วันนี้วันนี้ทำอะไรวันนี้ ผัดหอยครับผม โอ้ผัดหอย
เอาช่างตัด พ่อวลาเบิ้งดีๆเด้อ
วันนี้เรามาผัดหอยนะครับ
พ่อว่าจับตะขาไอ้มันตรงๆแม่งกับหมอกับไม้ต้นทันเออเห็ดก็คือเลยเว้ย
เอาวันขาด
อย่าฝ่ามา อันนี้น้ำมันกระเด็นใส่ไหมมันบ่พอสิไหมดอก
เปิดหอยเปิดหอยมันเนี่ย
ไฟแห้งเกินไปในมุ้ย
ฮะ นั่นก่อน
ไฟไฟแห้งเกินไปเลยเนี่ยเอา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 เบิ้งไหมเอาออกมาก่อนหันมันบ่พร้อมอ่ะนะ เออคุณล่ะโอ
ก็ใส่น้ำมันก่อน
้ย ไอ้กุ้ยขี่รถหนีเลยวะ
ใส่เข้ามาเนี่ย
เออ
ใส่มันอีกเลย
บ่เอิ่นเว้ย
ใส่น้ำมันก่อนมั้ย
ได้กินแสบบ่เนาะมื้อนี้เนาะเสพคือบ่เนาะ
เนี่ยใส่เบิดเลย
เออเอาเลยไปเลยเฮ็ดไปเลยเฮ็ดได้ก็เฮ็ดไป
สวย
โอ้ถอดทั้งเทงหน้าแล้ววะทีอ้าวยกลง
ไฟร้อนไฟร้อน
เออเอาลงไปพัดนักใต้เต๋าตัวท่าน เออ
เออนั่นละพวกพวกไปนะ
เออ
หอมหอมปะ
เออลูกเสือเขาไม่จับมือขวายื่นซ้ายมาจับมือกันมัน <laughs> เอาลูกเสือแล้วแล้วลูกเสือ
ใส่เข้าไปหาน้ำอยู่ใส่ไม่ใส่บ่นี่
เออ น้ำมันพ่อหล่ะที่เป็นช่อง
น้ำก่อนน้ำจากน้ำแข็งอะไรด้วย
จังสัน
น้ำแข็งสิใส่
น้ำยุตการถ
โอ้
ข่อย
โอ้ย
บอบอยาเฝ้าเขาเอาหอยลงก่อนเอาหอยมันจะค่ายน้ำเอง
เออแมนแมน
มันหอมไปเครื่องเครื่องไอ้แกงอ่ะ
นิดนึง
อีกนึงจะกระพัดไป
อีกก้อนอีกก้อน
เออ
เผ็ดซีดซาดถึงใจแน่นอนครับผู้ชมดูจากพริกแล้ว
อืม อืม อืมเอา
หวานเจี๊ยบ
เออ
เก็บไปผัดหอยครับผม เชฟมุ้ยอยู่เหรอเนาะ
เดี๋ยว กลัวอีกก้อน
มือนี้มุยดังอีหลีวะ
เชฟมุ้ยเชฟมุ้ย
กล่องสามตัว <laughs> กล่องสามตัวจับผู้เดียวเว้ยโอ
เออเชฟ้เนาะเอาละมุ้ย
ย
เอาไปมา
ผัดเลยผัดเลย
นี่ครับผมพี่หอยครับ ใส่เลย
เออก็ใส่เทลงไปเลย
เทได้จีครับ
เออเทลงไปเลย
ท่าน
เทลงไปเลย
เทเลย ครับใส่เลย
เออนั่นแหละนั่นแหละไปไป อันเบิดโอเคผัดเลย
ขันมันสุกแล้วหอยมันสีอาเนาะครับผู้ชม
เออเอาไปรีใบกะเพราไว้
ขันตอนไหนหอยอาปากนี้ตอนนั้นนะครับ
หอยกระโดดออก
หอยมันพร้อมให้กิน
กุ๊กเติมพื้นเนี่ยกู
หมอมันลุกอยู่เอาหอยกระโดดออกหน่อย
เสียหอยโป่ง
อันตอนนี้นะฮะเชฟกา
อ๋อ
โอ้โห
กำลังประกอบอาหารให้
อย่าได้วิทย์จังหวะ
กินนะครับ
โอ้
อ่าเป็นยังไงครับ
โอ้ยมันเป็นดอก
สุกแล้วครับ แล้วแต่สิบงครับ
โอ้บอล
เฮ้าน้ำมันหน่อยเกินไปบ่
โอ้ไอ้ว่าไอ้ว่ารู้ว่ามันเป็นจังหวะนั้น ครับ ไอ้อัดไปมั่วๆเลย
น้ำหน่อยเกินไปบ่
บอบอครับ
ฮะ
บอบอ
เราเติมน้ำอีกหน่อยบ่
อันนี้นึงก็ได้
นิดนึงโอเค เดี๋ยวมาเติมน้ำ ให้เซฟ
น้ำปะนะดีครับ
อืม
น้ำปะนะดีครับ
อืม ลูกเสือครับ อันนี้นี่ล่อดอ อันนี้ทหารบก อันนี้ทหารบก อันนี้ล่อดอ อันนั้นลูกเสือ
เอาไปอยาก
<laughs> เอาโอ้ไฟร้อนแรงตัวไหนเป็นตาเห็ดผักผักบุ้งไฟแดงตัวไหน โอ้ดูนี่ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมทั่วโลก นี่คืออาหารที่ดีที่สุดในวันนี้
ผมหนู
กับ เชฟที่เรา เชฟจำเป็น ที่จริงแกถนัดปิ้งย่าง แต่วันนี้ก็เปลี่ยนให้แกทำไอ ประเภทใหม่ลองดูว่าฝีมือจะผ่านไหมเออเป็นตาได้เมียบ่พี่พี่น้องแต่เฮ็ดแซ่บนี่สิได้เมียเด้เพราะว่าแต่เฮ็ดกับข้าวแซ่บเนี่ยสิได้เมียแต่เฮ็ดกับข้าวบ่แซ่บนี่บ่ได้เมียเด้เนี่ยเออ
มันกำลังสีสุกแล้วครับผู้ชมมันอาแล้ว
เออ นี่ยิ้ม
มันอาแล้ว
ยิ้มมุยมุยเฮ็ดจังซี่แสดงว่ามีเลสไนเนี่ย
หอยอาแล้วหอยอ่ะ
มันพอให้กินแสดงว่าอาแล้ว
แสดงว่าต้องแซ่บเด้เนี่ย
มันอามันอาแล้วหอย
เอาเด็กห้องดีว่ะ
ใส่ผงชูรสหลายบ่ครับ
โอ้บอกว่า
มาใส่ครับผม
ฮะ
มาใส่ครับ
กดแก
บ่ใส่ติ
เสียใจดิ
โอ้ บ่ใส่กับบ่ใส่กับนัวมาติ
จะไปท้องเราเสียใจ
เอาเดี๋ยวเท่านี้
โอ้เอาโอเคจัดไป
เสียใจดิ
เหลือเดี๋ยวเฟดดี
อย่าใส่หนักเลยเด้อล่ะแก่ยากเด้มันเข้ม
นี่เบิดหรอ
ดีว่ะ
ใครเนี้ยเป็น
น้ำตาลใส่เลยยัง
ตัว
ผมมักตีมากกว่า
ใช่ใช่
เด้เอา
เดี๋ยวมันกูโบ
ผัดกะเพรากับใส่ทุกอย่างสิแล้ววะติ
มันเป็นปวดเทียนเลยบอกอยู่นะ
แต่แบบนี้นะฮะลูก
ซี่ ซี่ดาวกับจริงนะ
เอา
แต่เดี๋ยวนี้มันปรับมาใหม่หรอกกลายเป็นห้ลังแรงเสีย
โอ ยแน่นอนดีว่ะเชฟข่อย <laughs> สุดยอดเลยเชฟ วันนี้
เรียนดักเลยล่ะกองหลัง
กับเมนู กับเมนูผัดเผ็ด
โอ้ครับขาว
หอย ซาวบ้านเออ อันนี้เป็นเชฟมุ้ยนะครับ มุ้ยบาร์เบอร์แอนด์ซาลอนเหมือนเดิมนะครับบอแมนจ้าร้อยเฮนรี่เด้อย่าไปจำผิดเด้อ
ดีว่ะ เอ้ยว่าเบื้องแฮมนะ ต้องไว้สิเปลี่ยน
ใส่หมวกคือจานลอยซื้อเด้
อาบให้มันเรียนไว้ไว้จักแปดสิบนี่
บ้า
เออ
ไม่เป็นหลังที่ฉลาด เกมลุกเกมรับ
เพราะมันกินเนี่ยปวดหลาย
หวาน
ฮะ
ทางเลย
ละลาย เขาเป็นหลังเก้าเจ็ดนะ
บอบอเอา เอารถเด็กรถนั่นล่ะ
ไม่ก็เก้าเจ็ดดิ ล่างมัดเดียว
เอาให้มันแบบ
นี่ล่าง
จะวางได้ก็จังสั่นล่ะ
เฮ้ยของไอ้บิวอัพว่ะ บิวอัพมันต้องยืนหลังแน่นเลยบิวอัพ
ขาดยัง
เอาละ
ขาดเกลือแก้วปะ
มันเป็นหลังเนี่ย
ฮะ มีเกลือแก้วอยู่เด้
ยังไงเดี๋ยวเอสต่อเยอะขึ้นยังไง
ตัวตัดเกม
มันต้องอยู่กลางนะ
ซิมหลายเสีย
เห็นว่าบางตัวของไอ้มันเข่าแบบทิมตัวเข่า
เอาวางไหน
เอ็ก
จางๆเอาน้ำมาใส่มันเข้ม
เอ็กตั้ง
อันนี้พูดเลย ตามมา จาง จางมันเป็นหวานน้ำเนี่ย
น้ำปลาเบิดกับใส่ซอสตะทัด
ซอสเต็มเนี่ย
อันนั้นมันซีอิ๊วขาว ซอสฝาเขียวพี่ไหม
โอ้มันบ่เป็นซอส
ซิมไหม ต้องใส่สามคนสี่คนซิมผมเว้ย ลิ้นแต่ละคนเนี่ยบ่คือกันนะผู้หนึ่งว่าเผ็ดผู้หนึ่งว่าบ่เผ็ด ผู้หนึ่งว่าหวานผู้หนึ่งว่าบ่หวานอยู่นี่ เอา นะคะสุดท้ายใส่หมดเลยใส่หมดเลย เออ นั่นแหละ เอาทิมรวด
รู้พ่อ
อ่าสุดท้ายก็ใส่ใบกะเพราลงไปครับท่านผู้ชมทั่วโลก
ยิ่งในโทษกันจนแบบนั่นนะเออโทษมัน
ปาดปาด
โอ้บอกแล้วนะว่าเสียเนาะ
ปาดปาดผู้ชมปาดปาด
เอามือ
สุดยอดเลยแบบนี้
เอาไปได้ บอกมึงเลยยกขึ้นอีกยกกระทะขึ้นอีกเออขวดลงขวดลง
สุดยอด
กะเพราเดี๋ยวขวดลง
กดในกระทะ
เออเอา เอากินบัดที่นี่ อันนี้คือ ไอ้พัดหอยเสร็จแล้วครับพ่อพี่น้องทั่วโลกนะครับ อ่า มันทำไมไม่ค่อยดูเหมือนไม่ค่อยเผ็ดเนาะ แต่ว่าก็ต้องลองชิมดูก่อนว่า เออ ฝีมือไอ้มุยซาลอนแอมบาร์เบอร์แอนฟาลอนเนี่ยจะเป็นจังไดนะครับโอเค โอเคครับ อันนี้ก็ได้เวลากินแล้วครับพ่อพี่น้องนะครับ เราก็ ข้าวเหนียวเราก็ปั้นข้าวเหนียวจังซี่นะฮะเพิ่นบ่ได้มีข้าวเจ้าอยู่บ้านอยู่พังภาคบ้านผมเนี่ยก็ส่วนมากเขากินข้าวเหนียวกันนะฮะส่วนที่หุงข้าวก็คือสิบ่ได้กินจักเทื่อนะครับนี่ เราต้องชิมก่อนอันแรกเราจะชิมน้ำก่อนนะครับนี่ ว้า อืม แซ่บๆมาเด้อพี่น้องกินผัดกี่
ไปตัวให้เขาเบิ่งแน่เนี่ยผู้ชมเขาอยากเห็น
กินอย่างนี้
โอ้โหล่ะตัวนี้กระดอกผู้ชมเอ้ย
อืม
จำน้ำบัดนี้
อืม
โซยเอ้ย
เป็นเปียกลูก อืม
ใส่พี่วรเมธอ่ะ โชว์เข้าไปอืมธนาชิตธนาชิต ธนาชิต เออ เอาบัดนี้โซยบัดนี้ อื
อืมก็
ม
ก็ เอาละ
นี่ไปไทยตอนนั้น หน่อจวนหน่อไม้ เอามาอ๋ออยู่โอ้โห เขาเอิ้นมาอ๋อบ่ก่อนหรือเขาเอิ้นมาหยังก่อน
ครับแซ่บสิเอา
น้ำซุป
บ่แซ่บจังไดเนาะเบิดเนาะ
อ๋อ
<laughs> ถ้าบ่แซ่บมันก็สิเหลือค่าถาดตัวนี่มัน
หน่อไม้นี่ซุปแต่หน่อโจรนี่อ่อม
มันแซ่บเนาะมันเบิดขวด
อ๋ออม อันเพิ่นเป็นต้มไม้นะ เอามากินอยู่เลย
หมดแล้วครับพ่อพี่น้อง แซ่บมาก แซ่บโพดคำปม เออ
วิธีกินได้พี่น้องเบิ่งข่อยสิบอกสูตร อ๋อมันอยู่น้ำกันสองตัวตัวนี้พี่น้อง
ให้แฟด
เขาต้องเอาออกก่อนอันแรก เบิ่งมาเนี่ยดูดมันน่ะ อึก
โอ้ยบาดปากของซะเนาะ
อืม
ทำทาคือทำไม
แซ่บอีครับ
เออ แซ่บกับแซ่บนะโอเคเอาโอเคโอเค วิถีคนจร วิถีแห่งชีวิต วิถีแห่งความสุข เอาโอเคครับผมนะครับสำหรับมื้อนี้นะฮะ กะ อ่า กินผัดหอยนะฮะกับสมาชิกนะฮะจากที่บ่ได้ อ่าร่วมตัวนะฮะเฮ็ดคลิปกัน เป็นเวลาหลายเดือนเพราะว่าต่างคนกับต่าง อ่า มีงานของตัวเองนะฮะต่างคนกับต่างมีหน้าที่ของตัวเองนะฮะบ่ค่อยได้ว่างนะฮะ มื้อนี้ว่างนะฮะก็เลยหาหอยนะครับหาหอยมา อ่า ก็เรียกว่ามาผัดมากินน้ำกันนะครับผมรสชาติก็อย่างที่เห็นครับผมนะฮะ อ่าบรรยากาศดีนะฮะรสชาติก็อาหารก็ดีนะฮะแซ่บ อ่ากินจนเบิดถาดเลยนะครับ อ่าอาจจะแบบ บ่แม่นซอยจุซอยเจอคือเพิ่นดอก <laughs> อ่ะท่านไหนมีเงินนะฮะท่านไหนมีสตุงสตางค์ไปซื้อซอยจุค่าโค้งคือเพิ่นนะครับนะครับผมมื้อนี้ก็หากันกินแบบบ้านๆหากินยังไงตามสไตล์คนบ้านเฮานะครับผมนะครับโอเคนะครับ ถ้าชอบนะครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์นะครับกด Subscribe นะครับเพื่อเป็นแรงใจเล็กน้อยในการสร้างสรรค์ผลงานอันยิ่งใหญ่ของเราต่อไปนะครับอ่านะครับผมโอเคนะครับผมเจอกันคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย